ค่ะเป็นข้าวที่หมัก เขาเรียกว่าเทนเดอร์นะคะ
สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์
หมักข้าวดีดข้าวเด้งนะคะแล้วก็ การดูแลแทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะใส่แค่ เทนเดอร์หมักข้าวดีดอย่างเดียวเลย นะคะ
ช่วงข้าวอายุ สามสิบ วัน
ลองดูนะคะพี่น้อง ดูความงามของข้าวนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้หมักเทนเดอร์นะคะ ข้าวดีดข้าวเด้ง ตอนนี้ออกรวงแล้วนะคะ อยู่ข้างบ้านนะคะอยู่ข้างบ้าน
ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทพ่นได้ สองจุดห้า ไร่